สวยมากๆครับ วันนี้พี่ต้นจะพามาชม Venompool ในเวอร์ชัน Marvel Legends ไปกันเลยครับแหว สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและแฟนคลับที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับผมบอกกันเลยว่าเราห่างหายกันไปที่ไม่ได้ทำคลิปกันประมาณหนึ่งสัปดาห์เต็มๆ ต้องบอกท่านผู้ชมนี้ครับว่าด้วยสถานการณ์ต่างๆเองแล้วก็ด้วยงานที่พี่ต้นต้องทำมันค่อนข้างเยอะมากงานประจำนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดการที่เราไม่ได้ทำคลิปออกมารีวิวให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกัน ก็ต้องขอโทษแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับผมแต่สำหรับวันนี้ในสัปดาห์นี้เรามีด้วยกันสามคลิปนะครับ ซึ่งวันนี้เราเริ่มคลิปและจู่หัวกันไปเกี่ยวกับเรื่องของ Venompool Marvel Legends Build a Figure ที่บอกได้เลยว่าสวยมากๆในตอนนี้ และที่สำคัญเลยเป็นคอลเลกชันที่ทุกคนต้องสะสมนะครับผม ก่อนที่เราจะเข้าสู่กระบวนการในการรีวิวในวันนี้ต้องขออนุญาตทุกคนเลยนะครับผมเรามาทำท่าพร้อมๆกันสักนิดนึงครับผม ห้า สี่ สาม สอง What's up guy Cool man เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมเราใช้ท่าที่เป็นชากากันสักนิดนึงคือท่ามิตรภาพที่อยู่กันในวงการนี้ ซึ่งเป็นท่าที่ข้าพี่ต้นจำไม่ผิดมาจากชนเผ่าเมานะครับผมเป็นชนเผ่าที่อยู่ทางนิวซีแลนด์นะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นแบบไหนกันบ้างนะครับต่อคลิปนี้อาจจะต้องให้พี่เบ๋เข้ามาซูมใกล้ๆนะครับเป็นคลิปเกี่ยวกับบาสนะครับพี่ต้นจะประกอบให้ดูเลยทุกตัวนะครับจะไม่ได้เห็นหน้าพี่ต้นนะจะเป็นคอนเซ็ปต์แบบไม่เห็นหน้าพี่ต้นเหมือนเดิมนะครับนี่ นะครับ Build Figure มันประกอบไปด้วยอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะส่วนแรกเลยนะครับที่เขาให้มาก็คือส่วนลำตัวนะครับลำตัวของ Venompool นะครับผมตัวนี้นะครับค่อนข้างมี body ที่น้ำหนักเบามากพี่ต้นค่อนข้างแบบน่าเสียดายเป็นอย่างสูงนะครับด้วยความที่ว่าเฮ้ยทำไม body มันเบาแบบน้ำหนักมันเบาขนาดนี้นะพี่ต้นก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเบามากนะครับแต่ถามว่ามันสวยไหม ด้วย shape ด้วยอะไรต่างๆมันสวยมากๆนะท่านผู้ชมเห็นไหมนะครับคราวนี้ส่วนต่อมานะครับท่านผู้ชมเราได้แขนแขนเนี่ยคือต้องเรียนให้ทราบว่าหนักเวอร์หนักมากช่วงหัวไหล่เนี่ยคือหนักสุดๆนะครับ นะแล้วก็ส่วนสำคัญเลยคือตรงเนี้ยมันหมุนแล้วสวยมากมันมีโซ่ด้วยนะครับแล้วก็เขาบอกกันว่ามันได้ข่าวกันอีกว่าเฮ้ยมันมีในเวอร์ชันที่เป็น Hot Toy ใครที่สะสม Hot Toy จะรู้เลยนะครับคราวนี้มาดูส่วนขากันก่อนนะครับขาต่อมาก็จะเป็นประมาณนี้นี่เห็นไหม นะครับขาค่อนข้างใหญ่แล้วก็ดูอ้วนท้วมนะจริงๆพี่ต้นก็มีความรู้สึกว่ามันเป็น Venompool ที่ดูโคตรเท่นะครับและเองด้วยความที่ว่าเราเป็นคนที่ชอบสายที่เกี่ยวกับ Venom อยู่แล้วแล้วก็สาย Deadpool อยู่แล้วก็รู้สึกว่ามันสวยมากนะครับต่อมาเขามีมือแถมมาให้สองอันนะครับเป็นมือถือดาบแบบนี้นะครับสามารถไปถือปืนได้นะเดี๋ยวพี่ต้นจะลองหาปืนให้เขาถือนะน่าจะต้องเป็นปืนที่ใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วก็ดาบสองอันนะครับดาบสวยมากนะครับฝักดาบคือทำมาดีมากเนี่ย พี่ต้นอยากแนะนำในเชิงอุตสาหกรรมการผลิต injection มากคือทำมาดีมากส่วนดาบคือสวยมากคาตานะที่สวยมากนะครับดูดูปลายดาบนี้เห็นไหมสวยมากๆเลยครับคือถือว่าใช้ได้เลยและสุดท้ายครับเราจบด้วยที่หัว Venompool นี่สวยไหมคือหัวนี่คือแจ่มมากเป็นหัวเวนอมแล้วก็แบบด้วยหน้ากากที่มันแบบฉีกทะลุเขาเลยต้องเอาแม็กมาเย็บเห็นไหมเห็นนะครับคือสวยเลยแล้วก็ลิ้นเป็นสีม่วงนะครับลิ้นแบบที่งูฉกไม่ตายไม่ใช่นะคนละอันกันแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาลองเริ่มประกอบกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชมดูซิว่าคลิปแต่ละส่วนที่พี่ต้นประกอบจะเป็นยังไงบ้างอ๋อพี่ต้นลืมแนะนำนิดนึงครับในส่วนแต่ละประกอบเนี่ยพี่ต้นเองไม่ได้ซื้อเป็นเซตใหญ่เข้ามานะครับเดี๋ยวพี่ต้นจะแนะนำนิดนึงว่าแต่ละส่วนเป็นยังไงบ้างนะครับแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเน่เดี๋ยวพี่ต้นเปิดให้ดูนะครับเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ เน่เรามาดูพร้อมๆกัน เดี๋ยวพี่ต้นเปิดให้ดูว่าแต่ละเซตมันมาจากไหนกันบ้างเพราะว่าอยากให้ท่านผู้ชมเห็นเพราะว่าโดยส่วนใหญ่จะถามว่าพี่ต้นครับ BAF เนี่ยมันเป็นเซตอะไรนะครับเดี๋ยวพี่ต้นเปิดให้ดูมันเป็นเซตที่ชื่อว่าเวนอมนะครับซึ่งมันมาจากส่วนประกอบด้วยกันคือจะเป็นเวนอมที่แบบคือพี่ต้นบอกได้เลยคอลเลกชันนี้ถือว่าน่าจะขายดีมากๆนี่ท่านผู้ชม เป็นคอลเลกชันนี้ครับ น่าจะมองเห็นกันเนาะนี่ นี่นี่ครับเป็นคอลเลกชันนี้เห็นไหม นะครับก็จะมี Venom Movie นะครับแล้วก็มี Miles Morales นะครับผมที่เป็นแบบ Ghost นะครับแล้วก็มีตัว Ghost แล้วก็มีตัว Face นะครับแล้วก็ Morbius แล้วก็ Carnage นะครับซึ่งบอกเลยว่าตัวขายดีที่สุดคือตัว Venom Movie นะครับคือตอนนี้ขายดีมากราคาบางร้านดีดไป พันหกร้อย แล้วนะท่านผู้ชมนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเราจะประกอบยังไงกันได้บ้างเริ่มแรกพี่ต้นจะเอาตัวหัวใส่เข้าไปก่อนแบบนี้นะครับหัวของ Venompool นะครับพี่ต้นมีความรู้สึกว่ามันสวยนะครับนะถ้าเทียบกับตัวที่เป็นเอ่อ Hot Toy แล้วเนาะนี่เห็นไหมได้เป็นแบบนี้นะครับอันต่อมาพี่ต้นจะใส่ตัวขาก่อนเพราะแขนจะให้ทีหลังขามีวิธีการดูอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมหลายคนถามว่าจะดูยังไงมันจะมีตัวเลขเขียนไว้อย่างนี้ครับท่านผู้ชมเห็นไหมเขียนว่า L นี่ครับ L คือข้างซ้ายนะครับแล้วมันจะไปชนกับ L ตรงนี้ที่เป็นข้างซ้ายนะครับตอนนี้มันเป็นเดือยแบบนี้นะเห็นไหมเป็นเดือยแบบที่เห็นไหมเป็นเดือยแบบจ็อกกิ้งนะครับเป็นจ็อกก็คือเสียบเข้าไปแล้วมันจะดังจุกเลยนะครับพี่ต้นก็จะเสียบเข้าไป นะครับค่อนข้างลำบากนิดนึง โอ้โหแน่นมากท่านผู้ชมนะครับได้ขาข้างซ้ายแล้วนะครับต่อไปขาข้างขวาจะมีกระเป๋านะครับ เสียดายมากๆเลยถ้าคอลเลกชัน คอลเลกชันนี้น่าจะแบบมีอันนี้มาให้เนาะเขาเรียกว่าอะไรนะน่าจะมีเขาเรียกว่าน่าจะมีอาวุธปืนมาให้นะท่านผู้ชมถ้าได้อาวุธปืนพี่ต้นว่าแจ่มมากนะครับอ่าตอนนี้เราได้ส่วนตรงนี้แล้วครับส่วนที่เราเรียกว่าขาขวานะครับตอนนี้ขาขวาจะใส่ยากนิดนึงท่านผู้ชมต้องระวังนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยมันมีกระเป๋านะครับแล้วก็กระเป๋าเองเนี่ยมันอยู่ในส่วนทรงที่มันอยู่แบบฟิตอยู่แล้วอะครับพอคราวนี้เราไปใส่แบบไม่ดีนะครับกระเป๋าอาจจะฉีกขาดได้นะครับแล้วก็เบื้องต้นเองตรงพวกเข็มขัดอะไรต่างๆตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะด้วยความที่ว่ามันเป็นเชฟที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็สูงนะครับแล้วก็ด้วย body ที่มันตันๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้ตัวตัวเอ่อเขาเรียกว่าเอ่ เขาเรียกว่าเข็มขัดที่ใส่ดาบอะน่าจะแบบฉีกขาดได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือคำแนะนำจากพี่ต้นนะเพราะว่าในอุตสาหกรรมการผลิตเนี่ยถ้าเป็นพวก injection ที่เป็นแบบงานประเภทฉีดที่เป็นแบบเชือกหรือเป็นแบบสายเงี้ยมันจะค่อนข้างขยับยากนะครับเนี่ยพี่ต้นก็พยายามลองเล่นที่ข้อเท้าก่อนเพื่อที่ว่าจะได้ลองขยับให้มันสมบูรณ์สมบูรณ์แล้วก็จะได้เอาแบบไปรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมแบบสวยๆหน่อยนะครับตอนนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่นะพี่ต้นเคยแบบเคยได้มีโอกาสพูดคุยนะครับแล้วก็เคยได้มีโอกาสได้ได้พบกับหลายๆเซลล์นะครับก็ตอนนี้ถ้าเราจะทราบกันดีเนาะพวก Venom พวกอะไรเองหรือพวก Marvel Legends เองเนี่ยน้อยมากที่ตอนนี้จะไปลงนะครับล่าสุดที่พี่ต้นได้ยินข่าวเนาะคือเขาเอ่อเหมือนกับว่าเซ็นทรัลเองเนี่ยอาจจะลงพวก Marvel Legends เนี่ยปีนี้อาจจะเป็นปีสุดท้ายหรือเปล่านะครับเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือ คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบหลอดที่คือตอนนี้ในเชิงธุรกิจนะครับเขามีเขาพยายามจะทำ distributor นะครับก็คือเป็นศูนย์กลางในการกระจายสินค้าให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็มี detoner นะครับ detoner คือพวกที่เป็นเหมือน tier สองลงไปนะครับอันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะเดี๋ยวพี่ต้นจะแนะนำให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเองนะครับพี่ต้นจะใส่แขนให้ดูพี่ต้นขออนุญาตใส่แขนก่อนเนาะแขนจะมีจุกที่ค่อนข้างใหญ่มากเป็นจ็อกนะเป็น hook จ็อกนะครับผมก็เสียบเข้าไป เนี่ยครับจะได้ยินเสียงกึกซึ่งแบบใหญ่จริงแล้วก็คือแบบ คือเท่อะพี่ต้นบอกเลยคือถ้าใครไม่ได้สะสมนะเสีย self มากนี่ข้างนึงนะข้างซ้าย นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ครับโอ้โห บิ๊กบึ้มมากท่านผู้ชมนะครับบิ๊กบึ้มมากนะครับสุดท้ายนะครับวิธีการใส่ดาบเขาบอกกันว่าใส่ยากที่สุดนะครับดาบเพราะว่าอะไรท่านผู้ชมพี่ต้นจะอธิบายอย่างนี้นี่ครับในเชิงอุตสาหกรรมครับตัวดาบตัวเนี้ยจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับมันจะไม่ใช่การเสียบเข้าไปในรูนะท่านผู้ชมมันจะไม่ใช่การเสียบเข้าไปในรูแต่มันจะเป็นการเสียบเข้าไปในร่องตรงนี้นะครับซึ่งเวลาเขาทำเห็นไหมจะเห็นได้นะครับพี่ต้นจะพูดเสมอว่าเขาเรียกว่าโปกายโยเกะโปกายโยเกะคือ automation อุปกรณ์การโง่นะครับมันเราไม่ได้อยากหยาบคายเนาะตรงนี้มันเปรียบเสมือนว่าถ้าเราใส่ไม่ลงล็อกนะครับโปกายโยเกะไม่ลงจุด build a figure ตัวนี้มันจะเสียบแล้วไม่สมบูรณ์นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราใส่ด้านหนึ่งเช่นใส่อย่างนี้นะครับเวลามันประกบลงเงี้ยเห็นไหมมันจะเห็นภาพชัดว่ามันไม่ตรงร่องแต่ถ้าเราใส่อย่างนี้มันจะตรงร่องนะครับแล้วมันก็จะล็อกตามเดือยนะครับเดี๋ยวพี่ต้นจะสวมให้ท่านผู้ชมดูนะวิธีการจับคือง่ายมากๆเลยคือให้เราจับตัวนี้เข้าไปนะครับแล้วก็พยายาม จับให้ตรงกับเดือยมันนะครับแล้วก็ นะครับแล้วก็พยายามจัดสายเข็มขัดอย่างนี้นิดนึงนะครับตรงนี้แหละคือวิธีการที่จะล็อกมันอาจจะยากนิดนึงนะครับแต่วิธีการจับวางเนี่ยมันจะง่ายหน่อยนะครับพี่ต้นเองพยายามดูใครเคยดูชัตติมัสพรามมั่งนะครับไอดอลพี่ต้นเลยนะครับคือชัตติมัสพรามเองเนี่ยเขามีวิธีใส่ที่แบบโหแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าต้องโหดแบบมาเฟียมากๆท่านผู้ชม เนี่ยเขาเอานิ้วยัดเข้าไปอย่างนี้เลยนะพี่ต้นเองก็พยายามทำแบบนั้นอยู่นะนี่นี่พี่ต้นจะทำให้ดูนะครับนี่ครับคือมันจะค่อนข้างที่จะต้องใส่ด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะครับมันเป็นเทคนิคเนาะเดี๋ยวพี่ต้นจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ปึ๊บ นะครับอย่างนี้ แล้วก็พยายามกดเข้าไป นี่ครับ เนี่ยท่านผู้ชมมันจะเป็นประมาณนี้ นี่ครับพอใส่เข้าไปปุ๊บมันจะได้เป็นอย่างนี้ พี่ต้นขอกดนิดนึงนะอ่ะแล้วก็หลังนั้นเราก็จัดนิดนึงนะครับตรงนี้ เห็นไหมมันจะเป็นประมาณนี้ท่านผู้ชมเนี่ยครับ นี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับเห็นไหม ให้พี่สิให้เบียดลองซูมนี้เราจะเห็นตรงร่องพวกนี้นี่ครับเห็นไหมมันจะลงเข้าไปในเดือยของมันพอดีเห็นไหมครับมันเหมือนเป็นตัวที่ไว้เกี่ยวเฉยๆท่านผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าเราจะกดให้สายมันเข้าไปแน่นๆนะครับเราก็จับตรงนี้ใหม่เหมือนเดิมถ้าพี่ต้นแนะนำนะให้โก่งตัวมานิดนึงสายมันจะได้ไม่ตึงมากนักอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทำอย่างนี้เห็นไหมแล้วก็นิ้วแหย่เข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็กดมันนี้ดูนะครับเนี่ยครับ กดมันเข้าไปเลยเงี้ยมันจะเข้าไปแน่นๆหน่อยนะครับมันก็จะลงเดือยมันพอดีเนี่ยครับเห็นไหมพอลงเดือยแล้วจะเป็นอย่างเงี้ยล่องชนล่องจะตรงกันนะครับล่องชนล่องจะตรงกันล่องชนล่องจะตรงกันนะครับอันนี้คือเทคนิคนะพี่ต้นเองพยายามศึกษาดูประมาณหลายๆคลิปมากก็จะมีช่องคุณแรเดวิลสิบเอ็ดนะครับช่องเอ่อชัตติมัตพรามช่อง The Fruit หรือช่องอะไรเองเนี่ยก็ใช้เทคนิคนี้นะพี่ต้นก็เลยขออนุญาตเอาลองมาปรับใช้กับทางช่องของคนไทยดูบ้างนะครับคราวนี้พี่ต้นก็ลองเสียบตรงนี้เข้าไปก่อนนะครับดาบก็จะเป็นเช่นนี้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมจะมีร่องดาบที่แตกต่างจะเห็นตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมครับสามเหลี่ยมตรงนี้จะคือจะใส่ให้เป็นอย่างนี้เนี่ยครับมันก็จะเข้าไปถ้าสมมุติว่าเราใส่ผิดยกตัวอย่างนะพี่ต้นขออนุญาตลองใส่แบบผิดๆนะลองมาใส่ด้านนี้มันจะไม่เข้าเห็นไหมนะครับอันนี้ก็เรียกว่าโปกายโยเกะเช่นเดียวกันนะในอุตสาหกรรมการผลิตเราเรียกว่าอุปกรณ์กันโง่นะครับผมเพราะนั้นเองก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ช่วยได้เหมือนกันนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่เราก็จะได้เวนอมมาเป็นแบบนี้ดาบของเขานะครับคราวนี้เดี๋ยวเราลองมาหมุนให้ท่านผู้ชมดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างอ่าใครใครถูกใจเวนอมพูบ้างเดี๋ยวพี่ต้นหมุนให้ดูนี่ ทืดทืนทืดทืน ทืดทืนทืดทืดทืนทืดทืนนี่เห็นไหมครับสวยนะพี่ต้นว่าสวยเลยเดี๋ยวพี่ต้นจะลองจับขยับให้ดูนะครับผมมาคราวนี้เราลองมาดูจุดขยับกันบ้างก่อนที่เราจะเข้าสู่กระบวนการการรีวิวเนาะเริ่มแรกเลยเรามาดูที่แขนนะครับแขนเนี่ยยกได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะสวยเลยแล้วก็ท่อนแขนตรงนี้เรามี bicep นะครับผมหมุนได้สามร้อยหกสิบสวยงามมากนะครับใครที่เป็นสายบาร์นี่ต้องมีเลยนะครับท่อนแขนตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่เป็น figure ตัวใหญ่ท่านผู้ชมนะครับมันก็เลยขยับได้เป็นแบบ singular joint คือจอยเชิงเดี่ยวเห็นไหมเป็นจอยในลักษณะที่เป็นตัว L นะครับข้อมือหมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับแล้วก็ตรงนี้หมุนได้นะครับตรงโซ่ พี่ต้นเสียดายมากๆนะครับมันน่าจะมีโซ่มาเพิ่มอีกแต่ด้วยความที่ว่าใน character ของ comics นะครับโซ่มันจะไม่ได้แบบเยอะยาวออกมานะครับมันก็เลยเป็นประมาณนี้นะครับอันต่อมานะครับท่านผู้ชมมีคนหลายคนบอกว่าเฮ้ยทำไมผมได้ออกมาแล้วมันขยับแขนไม่สนิทแบบนี้เพราะว่าตรงนี้ครับเห็นไหมเราเห็นตรงนี้ไหมครับตรงนี้คือก้อนกล้ามเนื้อนะครับเทียบกับตรงหัวไหล่ตรงนี้แล้วตรงช่วงที่เป็นใต้สะบักจักแร้เนี่ยตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าตรงซี่โครงเนี่ยเวลาเรากดลงไปเนี่ยมันจะชนกันพอดีนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับว่าเฮ้ยทำไมเราได้มามันกดไม่สนิทนะครับคราวนี้เรามาดูรูปแบบการหมุนไหล่นิดนึงนะครับไหล่หมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับมีจังหวะกึกๆนิดนึงนะครับกึกๆก็คือเป็นค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ต่อมานะครับช่วงตรงนี้ช่วงอกนะครับก้มได้นะครับพี่ต้นก้มให้ดูแบบนี้เห็นไหมครับ ก้มได้พอสมควรเลยนะครับแล้วก็ช่วงการเงยนะครับก็เงยได้พอสมควรเลยนะครับแล้วก็ช่วงเอวหมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม ใช้ได้นะครับช่วงขาดูตรงนี้นะครับ ขาแน่นมากนะครับยกได้ดีเลยนะครับแล้วก็ช่วงขาที่หมุนสามร้อยหกสิบนะครับหมุนได้สามร้อยหกสิบอย่างดีนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับให้ดูตรงนี้นะครับน่าจะได้เป็น double joint นะท่านผู้ชม double joint คืออย่างนี้เดี๋ยวพี่ต้นกดให้ดูนะนี่ครับ นี่ครับ double joint นะครับทั้งสองข้างนะครับเป็น double joint หมดนะครับนี่ ถือว่าดีนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับไม่มีจุดหมุนอะไรเลยน่าเสียดายมากๆนะครับแต่ก็ตรงนี้ขยับได้ดีนะครับถ้า BAF ตัวไหนได้ข้อเท้ามาแน่นๆเนี่ยพี่ต้นบอกเลยนะว่าคุณโชคดีมากนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือถ้ามันแน่นไม่มากมันจะขยับลำบากมากนะครับตัวนี้เนี่ยค่อนข้างได้ลวดลายของเดดพูลมาพอสมควรเลยนะครับแบบชัดๆจ๋าๆเลยนะครับพี่ต้นเองก็ค่อนข้างสงสัยนะถ้าสมมุติว่าในอนาคตท่านผู้ชมลองยกตัวอย่างดิเดดพูลเป็นศึกช้างชนช้างกับเวนอมอะอะไรจะเกิดขึ้นช้างชนช้างท่านผู้ชมนะครับแบบยุทธาถีอ่ะนะครับท่านผู้ชมช้างชนช้างอะไรจะเกิดขึ้นนะครับคราวนี้เดี๋ยวพี่ต้นจะพาไปเปลี่ยนนะครับข้อมือนิดนึงแล้วก็เปลี่ยนตัวอาวุธนะครับเป็นดาบมาลองใส่นะครับแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตพี่ต้นเองจะลองหาปืนนะครับหาปืนมาใส่ให้ตัวเวนอมสักหน่อยนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ต้นชอบเรียกมันเวนอมนะจริงๆมันชื่อเวนอมพูนะครับเดี๋ยวพี่ต้นจะแนะนำประวัติของเขาให้ฟังนิดนึงว่าเขาเป็นใครมาจากไหนนะครับในตอนที่ระหว่างที่เราทำการ ramp up กันนิดนึงคราวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนมือก่อนนะครับวิธีการเปลี่ยนมือเราก็ดึงตรงนี้นี่ครับ นี่โอ้โอ้โอ้เห็นไหมพี่ต้นบอกแล้วว่าตรงนี้มันเป็นข้อมือค่อนข้างสวยเลยนะครับก็เราต้องสวมตรงนี้เนาะนี่แล้วก็เอาตัวมือขวามาใส่ซะหน่อย นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดือยเล็กมากท่านผู้ชมเห็นไหมเดือยจิ๋วมากอ่ะแต่แบบคืองงมากพอเดือยจิ๋วๆอย่างเงี้ยแต่มันสามารถล็อกอยู่อ่ะเออมันเป็นอะไรที่แบบ Amazing มากนะคือในอุตสาหกรรมการผลิตพวกนี้มันคือเรื่องที่น่ามหัศจรรย์มากๆเกี่ยวกับเรื่องของงานฉีดนะครับใครสนใจอยากเรียนรู้แบบพี่ต้นนะก็ลองเรียนในสาขาวิศวกรรมนะครับอุตสาหกรรมการผลิตแม่พิมพ์หรืออุตสาหกรรมเกี่ยวหรือว่าเป็นพวกเม็ดพลาสติกก็ได้นะเราจะได้รับความรู้แล้วก็ได้รับความสนุกไปในตัวนะครับพี่ต้นชอบชอบเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการ management ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นงานดีไซน์หรืองานที่เกี่ยวกับพวกเอ่อทำแบบพวก drawing อะพี่ต้นจะค่อนข้างลำบากนะครับแต่พี่ต้นก็มีความรู้สึกว่าพอเราได้เรียนสายนี้มาเราก็เอามาทำคลิปรีวิวได้สบายๆเลยนะครับคราวนี้พี่ต้นจะใส่ดาบให้ท่านผู้ชมดูนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใส่ก็มีรูให้ใส่อย่างนี้เนาะนะครับคือประเด็นน่ะดาบมันจับพอดีเลยท่านผู้ชมมันเป็นร่องที่แบบเขาทำมาไว้จับดาบพี่ต้นก็เลยไม่รู้ว่ามันจะใส่ปืนได้หรือเปล่านะครับเนี่ยครับพี่ต้นจะใส่ดาบให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับเนี่ยครับมันจะเป็นร่องที่แบบดูนะครับท่านผู้ชมเนี่ยดูตรงนี้เห็นนะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมตรงกันกับดาบอย่างนี้พอดีเลยเห็นไหมพอเวลาเราใส่ปุ๊บมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันพอดีร่องนะครับเนี่ย เนี่ยท่านผู้ชมแล้วดูดิดาบอย่างจิ้วนะครับแต่ตัวตัวแบบเวนอมนี่คืออย่างใหญ่ท่านผู้ชมนะครับก็เลยไม่รู้ว่าเอาแล้วท่านผู้ชมครับมันจะเป็นยังไงกันต่อถ้ามันใหญ่เล็กใหญ่อย่างนี้นะครับแล้วก็ตัวดาบเนี่ยค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะสวยนะคาตานะพี่ต้นว่ามันสวยมากนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็จะถือประมาณนี้ นี่ เห็นไหมครับ จะได้ประมาณนี้นี่คือเวนอมเห็นไหมก็จะเป็นประมาณนี้พี่ต้นว่ามันสวยนะเดี๋ยวพี่ต้นขอวางนี้นึงให้หมุนให้ดูอีกรอบนึงนะครับก่อนที่เราจะไปเข้าสู่กระบวนการการ ramp up กันนี่เห็นไหม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่ครับ มันมีความสวยงามในตัวเองเนาะเห็นไหม นี่แจ่มมากท่านผู้ชมคราวนี้เดี๋ยวเราจะเข้าสู่กระบวนการการ ramp up กันนิดนึงเห็นไหมถ้าเรากดไม่ดีเนี่ยพี่ต้นเห็นไหมพี่ต้นกดไม่ดีมันเริ่มจะหลุดแล้วเราก็ต้องเอามือเข้าไปสอดกดใหม่อีกรอบนึง ตอนที่เราถอดเอาดาบออกต้องระวังนะท่านผู้ชม เนี่ยพี่ต้นก็พยายามที่จะ แต่มันเป็นเรื่องที่ดีในมุมมองของในมุมมองของอุตสาหกรรมผลิตของเล่นเนาะเราไม่จำเป็นต้องแบบมีรูที่หลัง figure แล้วอะโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าสู่กระบวนการการ ramp up กันนิดนึงนะครับในกระบวนการตรงนี้พี่ต้นจะบอกแบ่งออกเป็นสี่ category ด้วยกันคือในเรื่องของ texture detail เอ้ย texture detail ขอโทษทีนะครับท่านผู้ชมและก็ในเรื่องของ articulation by ergonomic engineering และก็เรื่องของ function appearance และก็จบด้วยเรื่องของการน่าค้นหาว่าเราจะซื้อได้ที่ไหนบ้างแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่กระบวนการการรีวิวนะครับตัวนี้เองนะผู้ชมนะครับพี่ต้นอยากจะบอกงี้นะครับในจักรวาลของ Deadpool เนี่ยตัวนี้เป็นหนึ่งใน Earth ที่เวดวิลสันเขาอยู่คือ Earth ที อาร์ ยู ห้าหนึ่งเจ็ด นะครับแล้วก็จะมีอีก Earth หนึ่งนะครับอีก Earth หนึ่งน่าสนใจมากๆคือ Earth เก้าศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง นะครับเป็นการรวมตัวกันของ symbiote นะครับที่เป็น Venom นะครับเข้ามารวมตัวกันกับตัวของ Deadpool นะครับเวดวิลสันก็เลยกลายเป็น Venompool แบบนี้นะครับผมคราวนี้เรามาเข้าสู่กระบวนการการรีวิวหรือ ramp up กันนิดนึงนะครับท่านผู้ชมคงทราบกันดีว่าโดยพื้นฐานส่วนใหญ่งานของ Hasbro เองเนี่ยส่วนน้อยมากๆที่ Texture Detail จะค่อนข้างสวยแบบนี้พี่ต้นการันตีอย่างนี้เลยนะครับว่า Texture Detail ตัวนี้ทำไมถึงสวยหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ลวดลายทั้งหมดครับลวดลายทั้งหมดที่อยู่บนผิวของพลาสติกตัวนี้เราเรียกพลาสติกตัวนี้ว่า polypropylene นะครับมีค่าความร้อนในการหลอมเหลวของเรซินอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ นะครับหน้าโมลต้องใช้ความร้อนประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า องศาในการอุ่นแล้วก็หลอมละลายตัวเรซินตัวนี้ให้มันสามารถอยู่ในผิวของหน้าโมลนะครับตัวนี้เองเนี่ยถ้าเราดูที่หน้าโมลเนี่ยจะบอกได้เลยว่าหน้าโมลเขาทำมาสวยมากนะครับหนึ่งเลยคือจะมีลายที่เป็นลายเหมือนเป็นตะข่ายนะครับตามผิวต่างๆของ Deadpool สองก็คือลายที่เป็นเส้นเลือดนะครับลายที่เป็นแม็กที่เย็บตัวแขนเสื้อต่างๆเนี่ยถือว่าทำออกมาได้สวยมากนะครับและที่สำคัญเลย texture ในการทำ ทรี ดี Print นะครับของหน้า Venompool คือแจ่มแมวที่สุดที่พี่ต้นเคยเจอมานะครับและจบด้วยตัวนี้ครับนี่ลายของฝักดาบพี่ต้นว่าทำออกมาได้สวยเลยนะครับคราวนี้ต่อมาท่านผู้ชม เรามามองกันในภาพรวมของ articulation by Ergonomic Engineering เราหมายถึงอะไร มันเหมือนถึงการขยับและจุดขยับของ figure ต่างๆนะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าพูดถึงตามหลักวิศวกรรมหรือ motion study ตัวนี้กางแขนได้หนึ่งร้อยแปดสิบ ยกแขนได้ แต่ข้อต่อตรงนี้เสียดายมาก เป็น singular joint ตรงนี้ได้ bicep มาชัดเจน เอวหมุนได้ ตัวหมุนได้ จุดขยับดีมากนะครับ ติดนิดเดียวจริงๆ คือข้อต่อตรงแขน ถ้าทำให้แขนมันสามารถขยับในจอยที่เป็น double joint ได้จะเจ๋งมาก และอีกส่วนหนึ่งที่พี่ต้นคิดว่า Hasbro ควรใส่ใจและน่าจะทำมาเพิ่มคือ Butterfly Joint ถ้าเป็น Venompool เราได้ Butterfly Joint จะแจ่มจริง หรือจุดตรงนี้ครับที่เป็นหน้าแข้งที่พี่ต้นเคยบอกนะครับ หน้าแข้งของ figure ตรงเนี้ยถ้าเราได้จุดหมุนตรงขาเนี่ยเวลาเราจัดท่ามันจะสนุกกว่านี้นะครับ อันนี้คือภาพรวมของ Articulation by Ergonomic Engineering นะครับ สุดท้ายเลยการลงสีต้องเรียนให้ผู้ชมทราบอีกว่า ถ้าใครจะไปเทียบกับ Hot Toy ยืนยันก่อนว่าเทียบได้ยาก เพราะว่า Hot Toy เนี่ยด้วย figure เนี่ยเขาสวยตามสัญชาตญาณความเป็น figure หนึ่งต่อหกอยู่แล้วนะครับหนึ่งต่อหกคือประมาณ สิบสอง นิ้วเขาสวยแล้วด้วยความเป็นชุดผ้าด้วยนะครับแล้วก็ด้วยความที่คนปั้นทำหน้าสวยมาก เราจะมาเอาตรงนั้นมาเทียบกันไม่ได้ แต่ถ้าเรามองกันในมุมพัฒนาของ Hasbro นะครับหรือเราเรียกว่า development จนมันเกิดเป็น evolution ในหลาย ๆ รูปแบบขึ้นมาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าตรงนี้ของ Hasbro ทำเรื่องของการลงสีได้สวยจริง ๆ นะบางส่วนอาจจะยังไม่สวยมาก เช่นลวดลายของตัวฝักดาบ ลวดลายของความเป็นแบบรอยเปื้อนของโซ่อะไรต่างๆ ผมมีความรู้สึกว่าพี่ต้นมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าได้มากกว่านี้ หรือว่ามีใครที่เอาไปทำ custom สีได้เจ๋งกว่านี้ พี่ต้นว่าน่าจะจบออกมาได้สวยเลยนะครับ นี่คืองานของ Venompool Marvel Legends Hasbro Build a Figure จากชุด Venom สุดท้ายเลยนะครับ ใครท่านใดนะครับที่กำลังตามหาสินค้าดีๆแบบนี้อยู่ พี่ต้นแนะนำโดยภาพรวมแล้วกันนะครับ จริงๆ พี่ต้นได้สินค้าดีๆแบบนี้มาจากร้านคุณเดชสุทัศน์หรือ Hobby Game by นาเดชแต่พี่ต้นขออนุญาตแนะนำทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่โอเร่นะครับ ขายส่งขายปลีกสินค้า Hasbro หรือชื่อในทาง Lazada หรือในชื่อของ Shopee จะชื่อว่าอากิ toy หรือเอมอนเทรดนะครับผม หรือถ้าเป็นร้านของ Hobby Game by คุณเดชก็เป็นร้าน Hobby Game by ณเดชนะครับ หรือจะเป็นคุณวินสตาร์แฟน toy หรือจะเป็นอีกหลาย ๆ ท่านไม่ว่าจะเป็นคุณท็อปวีรพลเองนะครับ หรือว่าคุณทอยโปโป้นะครับผมที่กำลังมาใหม่เลยตอนนี้กำลังร้อนแรงมาก ที่กำลังมีการเปิด pre-order ในเรื่องของอุปกรณ์ของเล่นหรือว่า Marvel Legends ต่างๆ พี่ต้นอยากแนะนำทุกๆคนเลย เพราะฉะนั้นใครสนใจร้านไหนก็ลองเข้าไปทักสอบถามกันได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ในมุมมองของ thetonhero Channel ซื้อมาตัวเดียวเลยจริงๆ ให้ที่ สิบ คะแนนเต็ม อยากจะบอกว่า ในคอลเลกชันนี้แอบไปซื้อมาอีกตัวไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะ แอบไปซื้ออีกตัวมาลุ้นกันว่าเป็นตัวไหนสำหรับวันนี้นะ thetonhero Channel ต้องขออนุญาตร่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมและขอขอบคุณมากๆเลยนะครับท่านสมาชิกและแฟนคลับที่น่ารักทุกคนไม่ว่าจะเป็นพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับตอนนี้เราใกล้ถึง หนึ่งแสน Subscribe แล้วอีกไม่นานจริงๆพี่ต้นจะพยายามทำเสื้อแล้วก็หาของเล่นดีๆมาแจกและจะทำคลิปเพื่อจะบอกว่าของเล่นดีๆแบบนี้ที่พี่ต้นแจกประมาณ สิบถึงสิบสอง รางวัลมีอะไรบ้างนะครับพี่ต้นจะไปแจกให้ถึงบ้านนะครับขับรถไปแจกถึงบ้านพูดอย่างนี้เลยนะครับเพื่อไปเอาใจแฟนคลับทุกๆคนเลยสำหรับวันนี้ thetonhero Channel ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับรักกันชอบกันอย่าลืมแชร์คลิปนี้กดไลค์คลิปนี้และที่สำคัญการป้ายยาแบบนี้ใครสนใจก็ลองไปตามหากันได้เลยครับไปแล้วครับ I love you We are Venom.